มาดูวิธีการตัวใช้ตัวน้ำหมัก อี เอ็ม สูตรหนึ่ง สูตรฆ่าเชื้อรา สูตรกำจัดเชื้อราของครูสะเอ็มนะคะ ก็คือว่าถ้าหากว่าสวนยางส่วนไหนนะคะ มีสภาพแย่แล้วก็มีลักษณะยางตายนึ่ง มีเชื้อราอะไรเงี้ย ก็แนะนำให้ใช้ตัวสูตรฆ่าเชื้อราสูตรหนึ่ง ใช้อัตราส่วนการผสมน้ำก็คือหนึ่งต่อยี่สิบ ฉีดพ่นต้นทั้งสวนก็ได้นะคะ หรือเฉพาะต้นที่เป็นเชื้อรา โดยฉีดทุกๆเจ็ดวันนะคะ ใช้ประมาณ สามถึงสี่ ครั้งแล้วหลังจากนั้นก็แนะนำให้ใช้สูตรสูตรสองนะคะ เป็นสูตรที่ช่วยเพิ่มปริมาณน้ำยาง แล้วก็แนะนำให้หลีกเลี่ยงการใช้สารเคมีต่างๆนะคะ พวกสารเร่งยาฆ่าแมลง ยาฆ่าหญ้า ปูนแดง หรือว่าปุ๋ยเคมี แนะนำให้ใช้พวกปุ๋ยคอกแทนนะคะ แต่ว่าในการใช้ปุ๋ยคอกก็คือว่าเราต้องใช้ตัวน้ำหมักสูตรสองนะคะ เป็นสูตรของครูสะเอ็มในการช่วยเรื่องป้องกันปัญหาเชื้อรา สิ่งที่ได้จากการใช้สูตรนะคะ ก็คือว่าตัวเปลือกยางนะคะ จะหนาและก็นิ่มขึ้น ต้นที่ใหญ่ก็จะสมบูรณ์ ให้ผลผลิตน้ำยางที่ดีขึ้น กิ่งยางก็จะหักน้อยลงนะคะ ต้นยางพาราก็จะสามารถให้ตัวน้ำยางได้ดี แล้วก็ตัวยุงที่เคยอยู่ในสวนยางก็จะหายไปค่ะ การฉีดน้ำหมักสูตรสองช่วงหน้าแล้งนะคะ สามารถทำได้ค่ะ โดยใช้อัตราส่วนหนึ่งต่อสี่สิบ ฉีดทุกๆเจ็ดวันจะทำให้ต้นยางฟื้นตัวไวค่ะ หากเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ จะมีสาระดีๆมาฝากเรื่อยๆค่ะ